คิดชีวิตช่างแสนลำเข็นต้องบำเพ็ญใช้กรรมที่เคยได้ก่อไม่ติดลาบสันลเสริญเยืนยอถือธุดงสิบสามข้อแล้วเน้นหนักประจักษ์ใจโปรดทำบุญใส่บาทให้หน่อยทถิดนา จะสวดยะถาสัพพีให้หากอยู่จบพรหมจรรย์กันวันใดจะกลับมาสอนทำให้ผลบุญทำไว้กับพระธุดงจงโชดช่วงสว่างสวัยในสำปราย,ยพหวังประสบพบธรรมนั้นตามประสงค์แล เดินหน้าค้นหาธรรมตามพระพุทธองค์จึงออกเดินทุดงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน